ตามนโยบายการขับเคลื่อนงานศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล เพื่อเป็นศูนย์กลางความร่วมมือระดับพื้นที่และระดับจังหวัด ในการจัดบริการสวัสดิการสังคม แก่ประชาชนทุกช่วงวัยอย่างครอบคลุมทุกมิติและเป็นระบบ ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่ ในฐานะหน่วยงานวันโฮมพม.จังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ประชุมทางไกลออนไลน์กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 13 แห่ง เพื่อแลกเปลี่ยนปัญหาและข้อเสนอแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล รวมถึงคัดกรองข้อมูลครอบครัวเปราะบางจาก TPMAP โดยใช้ช่องทางสื่อสารผ่าน LINE OA จากนั้นเข้าพบผู้บริหารท้องถิ่น เพื่อสานความเข้าใจในภารกิจกระทรวงพม.พร้อมลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวเปราะบาง บันทึกสมุดพกครอบครัว ร่วมกับนักพัฒนาชุมชนในพื้นที่อำเภอเชียงดาวและอำเภอชัยปราการรวม 13 ครัวเรือน โดยส่วนใหญ่ประสบปัญหาฐานะยากจน ดูแลคนพิการ ผู้สูงอายุ และสภาพบ้านไม่มั่นคงแข็งแรง จึงได้ร่วมกันวางแผนช่วยเหลือตามเหมาะสม ด้านอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ครอบครัว การดูแลสุขภาพ จัดหากายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ ซ่อมแซมปรับสภาพที่อยู่อาศัย โดยประสานความร่วมมือจากหน่วยงานวันโฮมพม.หน่วยงานรัฐและภาคเอกชน และให้ท้องถิ่นช่วยติดตามประเมินผลร่วมกันผ่านการประชุมทางไกลออนไลน์ ด้วยเรามุ่งหวังให้เกิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมระดับพื้นที่ ที่ไม่เป็นเพียงศูนย์จัดตั้ง แต่เป็นศูนย์บริการเพื่อแก้ไขปัญหาสังคม บนพื้นฐานความร่วมมือของรัฐและประชาชนอย่างแท้จริง